สวัสดีครับอ่าวันนี้ เอาลูกชายแสนกลนะครับ แม่เป็นแดงหล่อนะครับสอมีสุวรรณนะครับ เอามาให้ชมนะครับผมนะฮะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งพ่อพันธุ์นะครับผมนะฮะเพิ่งไปรับมานะครับ อ่าเพิ่งไปรับมาแล้วก็ นะฮะยังเล็กอยู่นะครับ ก็ขึ้นกรงไว้ก่อนนะครับผมนะฮะเดี๋ยวทำพวกวัคซีนให้เสร็จนะฮะ อืม ก็เดี๋ยวไงฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามทางลิงก์ด้านล่างนะครับผมด้านล่างนะครับ ก็แบ่งไก่สายเลือดสอมีสุวรรณนะครับ นะฮะสายเลือดสอมีสุวรรณอลาดินนะครับผมนะฮะก็สนใจก็ทักเข้ามานะครับ แบ่งราคารากหญ้านะครับรากหญ้าถูกแน่นอนนะครับผมนะฮะราคานี้นะฮะ ก็แบ่งอยู่ลูกไก่นะครับ ชั้นหลานนะครับ หลานแดงหล่อหลานเยสุวรรณนะครับ ก็แบ่งอยู่คู่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ไม่รวมส่งนะฮะ เพื่อนๆสนใจก็ทักเข้ามานะครับผมนะฮะทางมาติดตามกันก็ได้นะครับผมนะฮะทางไลน์กลุ่มนะฮะเดี๋ยวมีแบ่งผมก็จะลงแบ่งไลน์กลุ่มนะครับ เปิดจองก็จองไลน์กลุ่มนะครับผมในไลน์กลุ่มนะฮะ ก็เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ให้ด้านล่างนะครับนะฮะ อ่าคู่นี้เลยนะครับเนี่ยให้ดูใกล้ๆนะฮะนี่ครับ หล่อมากนะครับเป็นเยียนะครับ เป็นเยียทั้งคู่นะครับ ทั้งตัวเมียตัวผู้นะครับ หล่อมากนะครับ อ่าเป็นสีสาปนอ่าปนแดงนะครับผมนะตัวนี้นะครับจะผสมกันนะ นะสีสาปนสีแดงนะ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับผมนะฮะก็จะเป็นอีกหนึ่งพ่อพันธุ์นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า เป็นสายเลือดสอมีสุวรรณร้อยนะครับ ชุดนี้นะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผมนะฮะ